สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Japan Stigmatized Property ครั้งนี้จำชื่อเกมได้แล้ว จากครั้งที่แล้วเราเพิ่งผ่านด่านศาลเจ้าไป แล้วก็ครั้งนี้เรามาอยู่กับด่านที่ชื่อว่าจิฟูเรียวกังนะฮะ ก็จากครั้งที่แล้วนะครับผมได้เปิดกล้องไปแล้วผมรู้สึกว่าเว็บแคมของผมเนี่ยมันช้าเกินไปหน่อย เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าครั้งนี้ก็เลย ปิดกล้องเอาไว้ดีกว่านะ เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะมี anomaly อยู่แถวขวาล่าง ซึ่งบางทีกล้องผมอาจจะไปปิด บางทีคุณอาจจะไม่เห็นไง ก็เลยคิดว่าปิดดีกว่า ก็จะไม่เปิดหน้าแล้วนะฮะ เพื่อจะได้เห็นมากขึ้น ซึ่งสถานที่ที่เราจะมาผจญผีในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวๆ คล้ายๆว่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะที่เปิดในช่วงปี 1960 แล้วก็ปิดไปแล้วเมื่อปี 2008 รวมๆแล้วน่าจะปิดไปประมาณ 18 ปีได้แล้วนะครับผม ก็สภาพนี่ก็ยังดูไม่ได้รกขนาดนั้นนะ ถ้าไม่นับว่าเก้าอี้เนี่ยมันร่วงหล่นลงไปข้างล่างแบบนี้ ก็ไม่รู้จะเจออะไรแถวนี้เหมือนกันนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ไอตอนแรกขอถอนคำพูดกันแล้วกันนะ ตอนนี้มันพังไปเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ยสภาพพื้นที่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอ้รายละเอียดฉากเยอะเหมือนกันนะ โอ้ โอเค ตรงนี้เป็นโถงไม้นะ แล้วมันมีเล่นปิด ตรงนี้ปิดหมดนะ เป็นประตูปิดหมดเลย โอเคนะ ผมจะ ส่องไปก่อนนะครับ ไม่น่าจะมีรายละเอียดฉากเยอะนะ เนี่ย ไม่ค่อยมี โอ้ตรงนี้เป็นสีปิดเอาไว้ โอเค โอ้ห้องนี้ยาก บอกเลยห้องนี้ยากนะ รายละเอียดฉากเยอะ ขอดูหน่อยสิมัน โอเคนะ ของมันไม่ได้พลุงพลังเยอะแยะอะไรขนาดนั้น โอ้โห ตรงนี้ประตูเปิดเอาไว้ โอ้ห้องนี้รายละเอียดน้อยนะ แต่ว่าไอ้รายละเอียดน้อยเนี่ยน่ากลัว โอเค ประมาณนี้ อ๋อ มีประมาณ8กล้องได้ โอ้เยอะ แต่รายละเอียดห้องส่วนใหญ่มันน้อยนะ ถ้าเทียบกับที่อื่น ผียังไม่มาแต่กูขอกดไปก่อน ไม่มีกล้องเบลออย่างนี้อยู่แล้ว โอเค ผีมาละ ไม่มีนะตอนแรก ตอนนี้ยังไม่มี อุ้ยเหี้ย โอ้คุณเห็นไหม เป็นรอยมือเต็มไปหมดเลย เห็นแล้ว ไปเลยโอ้ยน่ากลัวอยู่ ใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้น่ากลัว น่าจะไม่มีอะไร แต่ขอกดไว้ก่อน ตรงนี้ ใช่ปะข้างล่าง ไม่ใช่ มั่ว โอเค เหมือนไม่มี เหมือนจะไม่มีอะไร ทิชชู่เหรอ3แล้วนะ เราเสี่ยงแล้วนะ3แล้ว ไม่เป็นไร กูมาสายเสี่ยงอยู่แล้ว ใช้ไปเยอะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นมือคนจริงๆมาแถวนี้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ มันชอบเล่นอะไร เอ๊ะ คิดไปเองไหมเนี่ย ใช่เปล่า หิ่งห้อย ไม่มี กล้องมันต้องสะอาดแบบนี้ ตรงนี้รู้สึกแปลกๆ มันเบลอๆนะ แต่กล้องมันน่าจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละ ไม่น่าจะมีอะไร ใช่เหรอ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ ไม่มี 2 รอบแล้วนะ ตรงนี้ไหมเนี่ย มั่วแล้ว ตอนนี้เริ่มมั่วครับ ก็ตามภาษาเจ้าของช่องนะ เล่นเกมนี้นี่ <laughs> มั่วบ้านงานก่อนนะเกมแรก ผมคิดว่าถ้าผียังไม่มาเป็นตัวเป็นตนก็กดมั่วแม่งไปเลยก็ได้ฮะ ไม่ใช่ละ <laughs> มันกำแพงนี่มันต้องมีกำแพงห้องนี้ โอ้โห หายทั้งกำแพงเลย ห้องนี้ผมคิดไปเองว่าข้างบนนะมันไม่ใช่ ไม่มีข้างบน อ้าว มีเหรอ คิดไปเองว่า เฮ้ย มีด้วย อ๋อ มันเป็นประตู อ๋อ ประตูหาย อ๋อ โอเค โอเค มุมตรงนี้น่ากลัว สักหน่อย สักหน่อย โอกาสมันเหลือครับ เล่นอะไรก็เล่นไป โอเค ไม่มี ไอ้แดงนี่มันแดงอีกหรือเปล่า แต่รายละเอียดฉากเล็กๆอย่างนี้มันไม่น่าจะเล่นกับเรานะ โอ้แต่เกมนี้เล่นอะไรเล็กๆมันก็เอาครับ แต่มันไม่มีจริงๆ นี่อ่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรหาย ไม่มาเป็นผี ไม่มาเป็นตัวเท่าไหร่ ชอบมาเป็นของหายเงี้ย แล้วมัน อ้าว เชี่ยแล้ว อ้าว เฮ้ย มากันแล้วเหรอ ว้าย เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย เก้าอี้ มีอย่างงี้เปล่าเนี่ย อ้าว ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย โอ้โห มาเป็นเงา โอเค แต่ผีเมื่อกี้มันเริ่มเยอะแล้วนะ เราจับได้สักประมาณ2ตัว เพราะฉะนั้นก็จะมีตัวหนึ่งที่ เนียนไปกับฉาก โอ้โห แล้วอีกอันนึงคือซ่อนเนียนมาก หาไม่เจอเลยครับ คือตี 3ไง กูก็ไม่อยากจะมาตายตรงนี้ไง อุ้ย เสียงอะไร เลือดนี่เหรอ ใช่ไหม ตรงนี้มันเหมือนมีคราบเลือด อ้าว ไม่ใช่ เวรละ ผีมาอีกแล้วมึง หรือว่ามันจะเป็นหน้าต่าง ไอเราก็ไม่กล้ากดซะด้วย ว้าย เหี้ย โอ้ย โอ้ย ไปเลยนะ ไปเลยนะ เฮ้ย เวร โอเค ผมจะกด อ่ะ ไหนๆ เรามีโอกาสแล้วขอกดไอ้จุดที่ผมสงสัยไปก็แล้วกันนะ ตอนนี้มีอยู่3จุดหลักๆที่ผมรู้สึกระแวงมากๆเลยก็คือ ลายข้างล่างนี้ ใช่ไหมเนี่ย ไม่มี โอ้เล็กน้อยมาก อุ้ย โอเค ไปเลย ตรงนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มีกำแพง มันเปิดไว้ ห้องนี้ <laughs> ดูไม่ มันดูเยอะนะห้องเนี้ย แต่มันไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีอะไรหรือตาฝาดก็ไม่รู้ ใช่ปะเนี่ย อ้าว เวรละแม่งไม่มีอีก ครั้งนี้ไม่ตายเพราะประมาทนะ ตายเพราะผีจริงๆแล้วเนี่ย มันซ่อนเก่งมากเลย นั่นไง โอ้ อะไรอะ Object Replacement in Cam 6 อ่าฮะ แล้วก็มี Object Movement in Cam 8 โอ้ Cam 8 เยอะมาก Object Extra in Cam 4 Grace Room ส่วนใหญ่จะเป็นเล่นกับ Object นะ ไม่มีผีสักตัว สิ่งของที่มันโดนเปลี่ยนที่นะที่ Cam 6 โอเค กูจะจำมึงไว้ Object Movement in Cam 8 Cam 8 นี่เราต้องไปดูเยอะๆแล้วแม่งพลาดเยอะเหลือเกิน แล้วก็ Cam 4 มี Object Extra Cam หนึ่ง cam หนึ่งเนี่ยดูน้อยนะ cam แรกมันไม่ค่อยมีอะไรจริงๆเลย cam สอง cam สองไม่มีอะไร cam สองเราดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรตอนเนี้ย cam สามไม่มีอะไรเมื่อกี้ cam สี่มี extra object เหรอ โอเค cam หก cam เจ็ด cam เจ็ดดูมันไม่มีอะไรแต่มันมีนะโอเคเก้าอี้เครื่องชั่งน้ำหนัก รายละเอียด cam เจ็ด cam แปดเนี่ย อ๋อ ตรงนี้จะมี โอเคเผื่อจำไว้รายละเอียดฉากน้อยนะ แต่เยอะจริง โอเค ตรงนี้มีแก้วสองใบนะ มีแชมพู โอเค จะจำไว้ว่าข้างหลังนี่ก็น่ากลัว ข้างหลังน่าจะจับง่ายนะมันโล่งโล่ง cam แรกไม่มีอะไร cam สองไม่มีอะไร มาแล้วผีกูมาแล้ว อุ้ย อุ้ย ตก อุ้ยอันนี้น่ากลัว ประตูไปที่ไหนก็ได้ แชมพูตรงเก้าอี้นี้ ขอกดเพื่อความแน่ใจ และมันไม่มีอะไร ไม่มีหิ่งห้อยใช่ไหม หิ่งห้อยช่วยชีวิตสักทีไม่มีบ้างเลยเหรอ ห้องนี้น่ากลัว เพราะรายละเอียดฉากเยอะ ห้องนี้กับห้องห้าน่ากลัวมาก cam นี้น่ากลัวครับ น่ากลัวมาก เอออุ้ย โอ้ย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  โอ้ย แหมมาแอบดู เออ มาแอบดูมาแอบดู สักทีดิ คือเงาสะท้อนตรงนี้ผมกดหลายรอบแล้วมันก็ไม่มีใช่ แต่มันดูจะมีอะไรที่สุดแล้ว ตรงเนี้ยห้องเงาตรงอื่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยเนี่ย เงาตรงนี้ดูแปลกๆโอเค อย่าพูดมาก ยิ่งพูดยิ่งเสียสมาธิ ตีหนึ่ง อุ้ย อันนี้แน่นอน อันนี้แน่นอน โอเค ผมจะจัดจดจำห้องนี้ไว้ ห้องนี้ปกติแล้วมีเก้าอี้4ตัวระเนระนาดกันแบบนี้ แล้วก็เสื่อทาทามิเรียงกันแบบนี้ มีเจ้าแม่กวนอิมและหนังสือสีแดง ใช่ครับ และเจ้าแม่กวนอิมก็อยู่ได้อย่างปกติ ไม่มีเสื่อทาทามินี่น่ากลัว ขอเช็คหน่อยเพื่อความแน่ใจว่าใช่หรือเปล่า โอเค มันเรียงกันแบบนี้อยู่แล้วครับ ผมจะไปกับห้องอื่นกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว cam 4ผมจะมาเช็คทีหลังว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่ cam 5เนี่ย cam 5เนี่ยโดนน้อยนะโดนน้อย แต่ถ้าโดนทีนึงผมก็กลัวอยู่ เพราะมันแบบ มันระเนระนาดอ่ะมันระเนระนาดมากระเนระนาดมากเลยอ่ะ โอเค หิ่งห้อยมา โอเค โอเค เรา save ใช้โควต้าครับ โควต้าหิ่งห้อยมา เรียบร้อย ไอ้ตู้นั้นอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว แต่ตรงเนี้ยไม่แน่ใจ จำได้ว่าไม่มีนะ ไม่มี เขาทิ้งขยะกันไปตั้งหลายปีแล้ว โอเค ตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจ ผมขออีกอันหนึ่งก็ได้ ไม่มี ตรงนี้ อ๋อไม่มีชิปอ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณที่มา save กันนะจ๊ะ แขนเขาไม่ได้มีไปปางเยอะขนาดนี้ข้างล่างโอเคตรงนี้เหมือนโล่งอยู่แล้ว แต่ตรงเนี้ย เสียงอะไร ไม่มี ตรงนี้เหมือนมีอะไรหายไปขออนุญาต ซน อ๋อไม่มีเป็นงั้นอยู่แล้ว อุ้ยเชี่ย ตัวห่าอะไรวะน่ะอุ้ยซาดาโกะ ไปเลยนะ ไปเลย อย่าได้เจอกันอีกโอ้โหตัวนั้น น่ากลัวครับ มาเป็นตัวเลยแต่ก็ ถ้ามาเป็นตัวอย่างนี้ก็ดีนะขอบคุณมากเลย มันหาง่ายครับ <laughs> ไม่ใช่มันแบบเอา object ไปซ่อนในฉากครับกูเกลียดมากเลยอะไรเงี้ยไอ้ครั้งที่แล้วที่ตายก็ของหายกันนั่นน่ะ โอเคไม่มี หนึ่งสอง เสียงเหี้ยอะไรวะ ตึกตึก เฮ้ยทำกูหลอนนะเนี่ย ตี 3แล้ว อย่าให้กูตายไม่เอาตรงนี้รู้สึกแปลกๆไม่น่ามีและมันไม่มีชิปหายแล้วนะ คือถ้าไม่มาเป็นตัวเนี่ย เราหมดโอกาสแล้วนะ ว้าย ว้าย ไปเลยนะไปเลยนะมึงไปเลยนะ มาซ้ำด้วยแต่ก็น่าจะน่ากลัวสุดในฉากแล้วครับเพราะมันฆ่าเราได้นะถ้าเราไม่กดโอเคช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเฟสสงบของเรา ใช่ครับไม่เตือนผีก็ไม่มีนะอาพูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยเตือนผีเวนเฮียละ ว้ายตัวห่าอะไรวะเนี่ย ออกไปนะมึงอะ โอเคแต่ขอบคุณมาก มันดูไม่มีอะไรผิดปกติเพราะฉะนั้นผมจะกดไอ้จุดที่ผมสงสัยเอ้ยนี่ โอเคเราได้2ตัวแล้วเพราะฉะนั้นเหลืออีก1ตัวซึ่งถ้าเรายื้อเวลาได้ ก็อาจจะรอด ถ้าเรายื้อถ้ามันมีแค่ตัวใหญ่ๆมาไม่ซ่อนในฉากนะ โอเคตี 4แล้ว อุ้ยโอเค อันนี้จับง่ายเลย ไม่มีแบบนี้ จริงๆต้องเป็นแบบนี้โอเคผนังหาย มุกเดิมอันนี้มุกเดิมขอบคุณมาก นี่ตรงนี้มีอยู่แล้วปะเนี่ย หรือคิดไปเอง เอาไม่เอามันมีอยู่แล้วเหรออ๋อ สี่ทุ่มครึ่งแล้วไอ้ตี 4:30แล้ว ไอ้แม่ เอ้ย มันไม่มีเตือนผีมาเลยเพราะฉะนั้นเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายถ้าตายตรงนี้กูหมากูบอกเลย โอเคผีมาเวน โอ้ยไอ้อันนี้มาชัดเจนอยู่ ออกไปจากบ้านอีเวนหวังว่าน่าจะยังไม่มีผีตรงนี้นะมึงมาก็มาตัวใหญ่ๆหน่อยกูจะได้จับง่ายๆเพราะว่ามันเหลืออีก20นาทีสุดท้ายกูขอละ อย่าเล่นกูตรงนี้นะ พื้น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 เอาพื้นกูพื้นพื้นสะอาดแปลกๆแล้วมึงอ่ะ อ๋อมันสะอาดอย่างนั้นอยู่แล้วแถวนี้เขาทำงานดีไงจิตใจกูสกปรกเองกูขอโทษตรงนี้ถ้วยจานมึงลกอย่างนี้อยู่แล้วป่ะเนี่ย อ๋อเอา51ไอ้เหี้ย10นาทีสุดท้ายกูจะตายไหมเนี่ย อุ้ยโอเคโอเคของใหญ่มาของใหญ่มาโอเคของใหญ่มาและ ไปขอบคุณมากโอ้ห้องนี้ช่วยกูไป2รอบแล้วนะ โอเค57แล้วครับเหลืออีก3นาทีสุดท้าย มึงคงไม่มาเตือนกูใช่ไหม เอาตรงนี้อ่ะกูให้มันจะจบอยู่แล้ว อ้าว ไม่รู้ด้วยอ่ะ ไม่รู้ด้วยเมื่อกี้ผ่านหรือเปล่าไม่รู้ด้วยว่าเมื่อกี้ใช่หรือเปล่าด้วย ไม่เช็คให้กูเลย โอเคแล้วเราปลดล็อกสถานที่สุดท้ายไว้ได้นะครับอิบารากิ S Residence ก็น่าจะเป็นแบบห้องเช่าอะไรอย่างงี้ป่ะโอเคแต่ว่าเรื่องนั้นช่างมันก่อนผมจะมาดูตรงนี้นะอันนี้คือค่าเราได้ ซึ่งน่ากลัวนะฮะ โอ้แต่ว่าที่ผมรู้สึกน่ากลัวจริงๆน่าจะเป็นไหนตรงเนี้ย ใช่ตรงนี้โคตรน่ากลัวเลย ดุ้งจริงอะไรจริงอันนี้ดุ้ง แต่เนี่ยดุ้งกว่า แล้วก็จูออนตรงเนี้ย โอ้จูออนตรงนี้น่าไปทำปกคลิปเหมือนกัน โอเคแล้วก็มีจุดที่เขาช่วยเราได้ไว้ได้อยู่นะก็คือ โอ้หลายที่เลยนะโดยเฉพาะห้อง2เนี่ยช่วยเราไว้เยอะนะ3อันนี้โอ้โหขอบคุณมากแล้วตัวนี้ประตูหายตามปกติครับ แล้วก็ถุงขยะนะอันนี้น่ารักนะอันนี้น่ารักขอบคุณมาก โอ้เราพลาดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็โหมดยากเหมือนจะ65อันโอ้โห มึงยาวอะไรเยอะขนาดนั้นโอเคครับ และนั่นคือจิฟูเอ็นเรียวกังนะครับผมครั้งแรกก็คือโดนผีแดกไปนะก็ไม่ได้ประมาทเหมือนครั้งที่แล้วนะแต่มันจะเล่นกับของเล็กๆสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครั้งหน้า น่าจะได้